สวัสดีค่ะ ตอนนี้เรามาดูว่ารักแท้อยากจะส่งสัญญาณอะไรบอกคุณให้รับรู้ค่ะ ขอพลังงาน True Love ที่อยากจะส่งสัญญาณให้กับคุณได้รับรู้ค่ะ The Sun สวยงามมากๆ พลังงานรักแท้ นี่คือ The Sun แล้วก็ Judgment นะคะ คุณพร้อมหรือยังที่คุณจะได้พบเจอกับคนที่ใช่ของคุณ คุณพร้อมหรือยังที่คุณจะได้รับรู้เปิดใจกับหัวใจที่กำลังวิ่งเข้ามาหาคุณ กำลังรอคอยคุณอยู่ บอกเลยว่าคุณจะพบเจอกับคนที่ทำให้คุณมีความสุขอีกครั้ง ทำให้คุณเป็นคนที่มีความสุขสดใสในชีวิตอีกครั้ง คนคนนี้เป็นคนที่จะเข้ามาทำให้คุณกล้าที่จะเปิดใจ กล้าที่จะเรียนรู้ กล้าที่จะเป็นตัวของตัวเอง และ nature ของเขานะคะ เป็นคนที่มีความสุขและสดใส แล้วก็มีความเป็นผู้นำ เป็นคนที่ดูดีมีเสน่ห์ เป็นคนที่เซ็กซี่ เป็นคนที่ตรงสเปคตรงหัวใจของคุณมากๆค่ะ